สวัสดีครับ ผม tada on tour นะครับ วันนี้จะมาพามาชมสวนกล้วยไม้ และและพวกเฟิร์นตระกูลเฟิร์นนะครับ ซึ่งโรงนี้ก็จะอยู่ที่สวนพฤกษาศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์ อันนี้จะเป็นพวกกล้วยไม้นะครับ จะเป็นสร้างเป็นโรงเป็นโรงไว้ นี่ปลาปลา ปลาสุภาพ ครับ กล้วยไม้สวยงามมากเลย ดอกใหญ่มากเลย กล้วยไม้ช่อใหญ่มาก ของแท้ ไม่ใช่ของ กล้วยไม้อยู่สวยๆงามๆ
ว่าตอนนี้สุดยอดแล้วที่หา นะที่หา
กล้วยไม้นานาพันธุ์นะครับ สวยดี มีแต่ช่อใหญ่ๆเลย อันนี้พวกเฟิร์น เฟิร์นแม่ลูกอ่อน อ๋อ นี่ก็ทำเป็นกึ่งถ้ำเหมือนกันนะ เฟิร์น โอเค เดี๋ยวเจอสถานีต่อไปนะครับ ครับ ทีนี้เรามาอยู่ที่ สวน โรงของอะไรสับปะรดสีนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันนะครับ ตระกูลเขาเรียกสับปะรดสี ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับเนี่ย ตระกูลสับปะรด ครับ สับปะรดสี มีหลายพันธุ์หลากหลายพันธุ์ ที่นี่เขาจะเปิด music เป็นเป็น music เพลง เป็นเสียง music ให้พืช ต่างๆได้ฟัง พอดูแล้วเหมือนกับพืชก็คงมีชีวิต และจิตใจให้ฟังแล้วจะได้เบิกบาน จะได้ชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้
เร็วๆ อย่าเดินช้า
ครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ โรงต่อไปนะครับ อ้าว นี่น่าจะเป็นตระกูลพวก ข่า เอ๊ะเขาเรียกอะไรเนี่ย นี่เขาเรียกอะไรก็จะพาไปดู กึ่งเฟิร์นเหมือนกันนะเนี่ย มหัศจรรย์พืชกินแมลงอ๋อตรงนี้จะเป็นพวกพืชกิน แมลงอันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นรองเท้านารี รองเท้านารี มหัศจรรย์พืชกินแมลง แต่ที่เห็นก็คือรองเท้านารีนะ รองเท้านารีที่หลอกให้แมลงเข้าไปแล้วก็หุบ ปิดไว้อะไรทำนองนี้ โอเค มหัศจรรย์พืชกินแมลง ได้เวลาให้น้ำแล้ว
น้องเดิน
จริงๆมันมีเยอะมาก แต่เรายังไปไม่ทั่วถึงอ่ะ พืชกินแมลง มีหลายโรงมาก
มันเหมือนผีเสื้อเลยเนาะปีกมันอะ
ตัวหนอนตัวหนอน
นี่ไง
โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ